อ๋อปุญญสาเสร็จแล้วนะคะ Good girl ค่ะลูก Next one เหลือง yellow เหลือง สีเหลืองมองไม่ค่อยเห็นหน่อยนะคะ Can you guys see too, right?
Yes.
โอเคนะ คะ
No, Philip can.
เห็นนะครับ เก่งมากครับ เหลือง
บ้าน
เหลือง
ใช่ใช่อ่ะพี่จิ๋มจะเอาอะไรบ้างนะของพี่จิ๋มเนี่ยลูกค้าที่เอาแน่ๆ
เหลื
และต่อไปครับ
อง
ที่เพื่อนถามคือรถ
เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปสีอะไรครับ
I'm not ready.
โอเครอปุญญิสารอปุญญิสาค่ะ
สีชมพู
ปุญญิสานิดนึงนะคะ ปุญญิสาเสร็จแล้วบอกนะคะ
สามทหารเสือนะคะหนึ่งชุดค่ะอ่ะแล้วไงต่อ
เหลืองนะรอน้องนิดหนึ่งนะพี่นัทวิน
โอเคเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะคะลูก อันต่อไป pink pink คือสี
สีชมพู
ชมพู
ชมพู
ชมพูจะมีชอช้างนะคะ สีชมพู
อะไรต่อ
มอม้า
มีคันว่าเพื่อนพี่จิ๋มมาที่ว่าจะเอาชุดใหญ่ของพี่จิ๋มมา
มอม้า
พอพา
มอมา
น
ครับ
มอม้าคึกคักพอพานวางตั้งสระอู สระอูสระอูลูกไหลขอไข่นะ แต่เป็นเวอร์ชั่น tiny one นะเป็นตัวเล็ก
ครับ ต่อไป
ไป 9,500ถูกไหม
ครับ
เดี๋ยวรอน้องก่อนนะคะ รอปุณนิสานิดนึงนะคะ
How did you draw those things on that thing?
นะคะ
ได้
ปุณนิสาเสร็จหรือยังคะสีชมพู
ไม่เสร็จ
โอเคค่ะงั้นก็เดี๋ยวอีกสักเดี๋ยวพอคือเดี๋ยวนะหกหก
Purple.
แม่ซื้อ
Good girl.
สีถุงเท้า
Well done.
สีอะไรมา
Well done ค่ะปุณนิสา Good job, good job เยี่ยมมาก ๆ แม่ซื้อถุงเท้า สีอะไรมา Well done ค่ะ โอ้โห พี่นัทวิน turn. Why is there not a pink apple?
ทำไมไม่มี
ไม่มี Good boy.
แอปเปิลสีชมพู
แอปเปิ้ลสีชมพูทำไมไม่มีแอปเปิลสีชมพู ว้าวนัทวิน well done. ทำไมไม่มีแอปเปิลสีชมพู What color girl like?
เด็ก
เด็ก
ผู้หญิง
ผู้หญิง
ชอบ
ชอบ
สีอะไร
สีอะไร Good girl ค่ะ เด็กผู้หญิงชอบสีอะไร